เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราเอง ในคืนนั้น มันเป็นคืนที่ฝนตกหนัก ในคืนนั้นเรานอนไม่หลับเลยค่ะ ถามว่าวังเวงไหมอยู่คนเดียว มันก็นิดหน่อย เราไม่รู้ว่าตอนนี้ มันเวลาเท่าไหร่แล้ว แต่พอจับโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็ปาไป ตีหนึ่งแล้ว เราตัดสินใจว่าจะเข้าไปนอน เพราะว่ามันดึกมากแล้ว แต่พอเราเตรียมตัวที่จะนอนแต่ดันทำแว่นตาตกก็เลยก้มเพื่อที่จะเก็บ
ทำแว่นตาตกได้ไง จะหาเจอไหมเนี่ย
เมื่อเธอก้มลงไปที่ใต้เตียง เธอเอาแว่นตาของเธอมาใส่ แต่สิ่งที่เธอเห็นใต้เตียงนั้น สิ่งที่เธอเห็นที่ใต้เตียง เป็นผู้หญิงผมสีขาว ลูกตาดำไม่มี มีแต่ตาขาว เมื่อเธอเห็นดังนั้น เธอก็รีบขึ้นเตียงนอนและเอาผ้าห่มมาคลุมโปงทันที เธอได้แต่สวดมนต์ให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ รุ่งเช้าเธอก็ได้ข่าวจากเพื่อนบ้านว่าบ้านหลังที่เราอยู่ เคยมีคนตายอยู่ในห้องที่เราอยู่ ที่เราเห็นเมื่อคืนแกตายอยู่ในห้องนั้น เมื่อเราได้ฟังเราก็ไม่กล้าอยู่ต่อเลยขอไปอยู่บ้านเพื่อนแทน
วันนี้ฉันขอมานอนบ้านแกหน่อยนะ เราขอนอนกับแกตั้งแต่วันนี้เลยได้ไหม
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกไปเจออะไรมา แต่ก็ดีเหมือนกัน เราอยู่คนเดียว มีแกมานอนด้วย ก็ดีเหมือนกัน